อันนี้มาแล้วไหมเหรอ
มาแล้วแต่ยัง
มาโดนตีไปแล้วใช่ไหม
โดนจ้ะ
มึงจะโดนตีอีกรอบไหม
แต่จะโดนตีอีกรอบหนึ่ง
ได้อะไรไหม มานี่ ไอปีใหม่หรือมาไหนเพิ่งมาวะที่หนึ่งเหรอ
มาจ้ะ
ใช่ไหม
มาถึงที่หนึ่ง
เฮ้ยแล้วก็โดนตีไปรอบหนึ่งแล้วนะ
ยังยังไม่ได้โดนตีเลยแต่มา
อ๋อวันนี้
ทองไป
อ๋อวันนี้จะโดนตีใช่ไหมได้มา
วันนี้จะโดนตี
โอเคโดนแน่นอนเลือกยังเอาเล่มไหน อันนี้ อันไหน เอาชายน้อยพี่บี นั่งอัตมา แหมกู มองด้วยหางตาเจ้าอยากได้แบบไหนบอกมาฮะไอ้ผีหลับตา อีฮา ก็กูบอกมึงแล้วไงไอ้เหี้ยเจอกูเนี่ยมึง ไปเออเขาที่เราไม่ได้ดนตรีเขาเนี้ยกูให้มึงคิดแล้วนะ เออ เฮ้ย อะไร อันนี้มันวิมานอสูรนะไอ้เหี้ยมึงอย่ามาไอ้นี่ไม่ได้ ก็ออกไม่ออกกูถามมึงก่อนใครใช้มึงมาดีกว่า มึงมาได้ยังไงดีกว่า ฮะ ไอ้คำถามหนึ่งไอ้กี่ไอ้คำถามหนึ่งว่ามึงจะสู้หรือมึงจะยอม มึงจะสู้หรือมึงจะยอม ฮะ จะสู้หรือจะยอม ยังไง มึงจะสู้หรือจะยอม เฮ้ย สู้หรือยอม บูบาราจาบาริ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 จาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ อันนี้แสดงว่ามึงสู้ใช่ไหม บาริจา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 เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะแสดงว่าสู้เลยมึงอะฮะอีฮาคักมานี่แหม สักกะทาวุธัง สักกะทาวุธังเวสะภุสะ สักกะทาวุธังโทรดูกล้องหน่อยโทร สักกะทาวุธังเวสะภุสะ เวสะภุสะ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  สักกะทาวุธังเอาไง สักกะทาวุธัง กูให้มึงเลือกมึงจะสู้จะยอม จะไปไม่ไปมึงจะอยู่กับอีนี่สักกะทาวุธัง ฮะ จะอยู่หรือจะยอม สักกะทาวุธังไป สักกะทาวุธัง สักกะทาวุธัง ออกเถอะมึงอีฮาอยู่กับทาวุธไปดิ เอ้ย มึงนี่กูมากูกูให้มึงครบทุกเล่มเลยรู้ป่ะ เพราะกูให้มึงคิดแล้วมึงเสือกบอกว่ามึงไม่ยอม เวสะสักขะทาวุธังเวสะภุสะ สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเอาไงมึง เฮ้ยอีห่าหนักไว้สัตว์เลย กู ยังไงมึงสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง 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 บริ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 อืม แม่ มาด้วยความมั่นใจเอาผีมาด้วยเอามาจากบ้านมึงจะกลับไม่กลับ มึงบอกกูก่อน มึงเป็นอะไรกับมันวะ เป็นอะไรกับมันมาคุยกันเอากูกูเป็นคนไม่ทำร้ายผีหรอกอะ ว่าไง ฮะ เฮ้ย มึงเป็นอะไรกับมันอีฮา มึงอย่าร้องไห้อย่างนั้น รู้เปล่า เอายังไง มึงมาจากไหน มึงว่ามาดิ มาจากไหน มึงมาจากไหนฮะอีหอกหัก ไอ้ผี มาจากไหน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงกูให้มึงพักยกก่อนนะเนี่ยเอา สักหน่อยสักกะทาวุธังเอา มึงมาจากไหนอะมึงบอกมาดิมึงจะไปไม่ไปล่ะ ไปเปล่า ฮะกลัวยักษ์เปล่า สักกะทา
เจ็บ
เอามึงมึงมาจากไหนบอกก่อนมึงเป็นผีมาจากไหนใครส่งมึงมาล่ะ เฮ้ย สักกะทา เอาใครส่งมึงมาล่ะมึงก็ไม่คุยกับกูมึงก็โดนเจ็บไอ้ห่า สักขะทาวุธังเอาไงมึงมาแฝงมาสิงเขาอย่างนี้ได้ยังไงฮะเออ เอาไง หืม สักขะทาวุธังเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ออกไม่ออก มึงยอมเหอะไอ้เหี้ยกูขอร้อง คิวกูเยอะไอ้สัตว์รู้เปล่ามึงนี่ดื้อด้านจริงเลย สวยก็ไม่สวยร่างเนี้ยไอ้ห่าอ้วนก็อ้วน ไอ้ชิบหายมึงไปหาร่างใหม่ดีกว่าไหม รู้เปล่า ไปหาร่างสวยๆนู่น มึงไปเล็งอะร่างไหนสวยๆมึงเข้าไปอยู่นู่นไป อันนี้ไม่เอา ไปเปล่า ออกจากร่างนี้เปล่า เฮ้ยเอาหัวไอ้สัตว์ มึงเป็นหญิงเป็นชายสักขะทาวุธังเอาไง ฮะอีหอกหักโอ้โหกูอีเหี้ยเอ้ยเอาใช้เล่มเล็กก็สงสารไง เฮ้ย ไปเบา ออกเบา สักขะทาอาวุธทางไหนไอสัตว์แม่งเล่มเล็กไม่หนักไปเลยตั้งแต่มีกระบองเนี่ย อืม เอายังไง
อืม
มึงเอายังไง จะอยู่หรือจะไป เฮ้ย เอามึง มึงคิดนานยังไงฮะคิวก็เยอะเอาไง เออ เออ เฮ้ยโอ้โหเออ เออ จะไปเปล่า ไปเถอะไอสัตว์ก็มองกันตาปิบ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 เนี่ยฮะมึงนี่มานั่งรอเสียเวลาอีห่า เฮ้อ ไปเถอะ สักขะหาวุธทัง สักขะหาวุธทังโอมพระปุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพระยามนของกูนี้ด้วยเวสสะภุสะนะให้ไปถูกนะไอผีตัวนี้ที่อยู่ภายในเนี่ยด้วยสักขะหาวุธทังนะหลุดไปด้วยสักขะหาวุธทังออกไปด้วยสักขะหาวุธทัง สักขะหาวุธทัง เอาว่าไงมึงเป็นไง โดนไปแล้วเป็นไงบ้างโอ้วิ่งมาตรงนี้เลยเป็นลูกเลยเป็นลูกเลยเนี่ยเอา วิ่งโดนตีนพอดีเลยโดนตีนกูพอดีเป๊ะ เอาไง อยู่ตรงตีนพอดีเลยไปเปล่า ไปเถอะยี่ฮา ยังไงงั้นกูเอามาเลี้ยงกันนะมึงจะอยู่กูเปล่า กูสะกดมาอยู่กับกูเลยไงมาใช้งานเลยนะเอาไม่เอา มึงจะไปต้องอยู่กับกู ไปเถอะเหี้ย ยี่ฮาทำหน้าตาอือ ยังไง เออ เฮ้ย เฮ้ย ไปเปล่าไปเถอะ ไปเถอะ เออไปเถอะ ไปเถอะ รู้ป่ะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเอาตรงตีนกูเลยเนี่ย แหมขอตีตรงตีนเลยนะ หลุดเลยนะฮาตีไปปุ๊บ ก็ฮอวุฒทัง สักขะฮอวุฒทังเอาไง สักขะฮอวุฒทังเฮ้ยโอ้ยสัตว์ดื้อเป็นแรดเลยเว้ย มึงเป็นอะไรกับร่างก่อนกูถามก่อนมึงเป็นอะไรกับร่าง ฮะมึงเป็นญาติโกโหติกากันหรือเปล่าวะ ยากแท้ ฮะ ไม่ใช่ด้วย โอ้แล้วมึงจะออกทำไมถึงไม่ออกเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือไง ฮะตามมันมาเย็ดเข้พอได้แล้วไอ้เหี้ยมึงตามมามึงยังไม่สะใจอีกเหรอ ทำไมอ่ะ แค้นหรือรัก แค้นหรือรักถามก่อน มึงแค้นหรือมึงรัก
แขน
แค้นโอ้ยไอ้เหี้ยพอแล้วเลิกแค้นอะไรแต่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ไปเถอะกูขอร้อง ชาติที่แล้วมันไปทำอะไรมึงฆ่ามึงหรือเปล่า หรือไปแย่งหัวมันหรือไปแย่งเมียมึง เอาไง มึงบอกมาชาติที่แล้วมันทำอะไรเออเดี๋ยวกูจะได้ให้มันทำบุญให้ถูก มึงเลิกแค้นได้แล้วเหี้ยเจ้ากรรมนายเวรแม่งไล่ยากถือดิ ไล่ไม่ได้ด้วยเหี้ยเอาไง เฮ้ย มึงเป็นเจ้ากรรมนายเวรมันนะไอสัตว์แต่ว่ามึงก็ต้องยอมได้มันขอโทษมึงอะเดี๋ยวกูบอกให้มันขอโทษให้ทำอะไรให้ มึงต้องการอะไรบอกมาไอสัตว์เดี๋ยวกูให้มันทำตามเอาอะไร เอาอะไรห้ามเอาชีวิตมันนะห้ามเอาชีวิตมันเด็ดขาดไอสัตว์เอาชีวิตมันโดนถีบหน้าหงายมึง เออ คิดนานไอ้เหี้ยกูไม่มีเวลาเอาอะไร มึงจะเอาอะไรจากมัน มึงนี่ดื้อจังเลยวะ น่าจะเป็นร้อยปีนะมึงตามมาเนี่ย โอ้โหยี่ฮา ชาติที่แล้วมันเป็นผู้หญิงผู้ชาย หญิงหรือชาย อีล่างเป็นหญิงหรือชาย เป็นหญิงหรือชายอีฮา โอ้ยกูละปวดหัวมึงจริงเลยมึงจะเอายังไงเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอีฮา กูนี่แม่งคุยกันลำบากเหลือเกินในพวกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เห็นไหม ไปเกิดเถอะมึงไปเกิดเปล่าเจ้ากรรมแล้วก็นายเวรมันไปเปล่า
ไป
ไปนะเออจบเฮีย แล้วมึงไปเกิดเนี่ยมึงต้องการอะไรที่มันติดค้างมันให้มันทำมึงอยากได้อะไรบอกมาเร็วจะได้ไม่ติดค้างกันพบหน้าจะได้ไม่จองเวรจองกรรมมันอีก เอาอะไร เอาอะไรบอก เอาอะไรบอกมากูไม่ทำแล้วเอาอะไรบอก
บุญ
บุญ แล้วมึงพูดมันมันว่าอะไรวะ เอาชัดๆดิไอ้เหี้ยเอาชัดๆอ่ะ กูไม่ได้ยินชัดๆดิ เอาอะไร
อยากได้บุญ
ได้บุญให้ไม่บวชไหม สักเจ็ดวันไหม เอาบุญจากมันไหม เอาเอา หรือไม่เอา เอาบุญจากใครจากกูไหม เอาบุญจากกูนะแล้วมึงแล้วมึงหายกันเลยนะจบนะไปเกิดนะ ไปแน่นะ เออเอามึงประคองลุกมาดิไอ้เหี้ยกว่าจะคุยรู้เรื่องไอ้ชิบหาย กูว่าไล่ผีแม่งตีไม่สะดุ้งสะเทือนมานี่ประคองมา โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้ชายน้อยประคอง เขาหน่อย ผีไม่สวยนี่ไม่สนใจนะมึง
ใช่ครับ
แม่ยี่ห่าทำไมใกล้ ไอ้เจ้ากรรมนายเวรมึงไอ้หอกหักเอาน้ำมาด้วย เอาน้ำนี่นี่น้ำน้ำน้ำขวดนี้ก็ได้มานะมาเปิดให้หน่อย เอาบุญไปนะมึงไอ้ห่าพนมมือเตรียมไปเกิด คิดถึงบุญไว้นะไอ้หอกหักที่ตามมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะที่จองล้างจองเวรจองกรรมกันมานะให้มันจบกันนะภพชาตินี้นะให้มันจบกันสิ้นสุดลงนะบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะ ส่งผลให้มึงนะหลุดพ้นจากพันธนาการความแค้นต่างๆนะอิท นะเอาบุญไปนะเอาบุญไปเอาบุญเอาบุญไปนะเอาบุญไปนะเอาบุญไปนะเปิดเอาบุญไปนะสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรร่างนี้อีกเลยนะไปเกิดนะรู้ป่ะถ้าเกิดว่าทำว่าทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพระยายมราชเข้าใจนะไปนะไปกับยักษ์นะไปไปซะไปมึง อีหอกหัก โอ้ ไล่ไม่ได้เฮ้ยกรรมนายเวรแม่งดื้อ ไล่มากรรมก็ติดกูอีก คิวต่อไปใครวะ ฮะ มึงนั่งรอกูไม่เหนื่อยมั้งเหรอ กูแม่งโคตรเหนื่อยเลยไอ้เฮีย นั่งรอมึงร้อนมึงดูกูดิ ยังไง ถ้าเป็นถ้าเป็นทหารกูนั่งเซ็นหนังสืออย่างเดียว เซ็นเอกสาร นะ โอเค เชิญนะไปทำบุญให้มันซะรู้ป่ะ กูไม่ถามหรอกไอ้เหี้ยแม่งคุยยากลำบากเหลือเกินเจ้ากรรมนายเวรมึงอะไม่ไม่ได้โดนไม่ได้โดนคุณไสยมนต์ดำแต่เป็นเจ้ากรรมนายเวรรู้ป่ะ เอาตาดูนี่ไปยัง ไปนะ ดูอาการรู้ป่ะอยู่จังหวัดไหน ฮะ ลพบุรี เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วถ้าเกิดจะมาจะมาวันไหน ดูอาการอะ เสาร์ไหนมึงเลือกเสาร์ไหนดีกว่า
สอง
เมษา ยี่โอ้ยี่สิบสามไอ้สัตว์แม่งจะเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ ยี่สิบสาม เดี๋ยวค่อยว่ากันมึงโทรหากูแล้วกันนะไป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 เชิญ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 อาบน้ำมนต์มามึงอาบน้ำมนต์ก่อนเฮียให้มีสติขึ้นก่อน
ที่หน้าห้องน้ำมา
ไปมาคิวต่อไปมา